สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชาดา ปานเพชรนะคะ ชื่อเล่นชื่อ tumleungg ค่ะ ตอนนี้เป็นนักศึกษาปี สี่ นะคะ คณะอุตสาหกรรมบริการสาขาภาษาอังกฤษเพื่ออุตสาหกรรมบริการค่ะ ตอนนี้กำลังฝึกงานอยู่ที่โรงแรม Hua Hin แมริออทรีสอร์ทแอนด์สปานะคะ ในตำแหน่ง Front Office ค่ะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์กันว่าฝึก front ทำอะไรบ้าง ไปดูกันเลย ในส่วนของโรงแรม Hua Hin แมริออทรีสอร์ทแอนด์สปานะคะ ก็ถือว่าเป็นโรงแรมขนาดใหญ่ใจกลางเมือง Hua Hin ค่ะ เป็นหนึ่งในเครือของ Marriott นะคะ แล้วก็จัดอยู่ใน tier premium brand ค่ะ ที่นี่ก็เปิดมามากกว่า เก้า ปีแล้ว แล้วก็มีห้องพักมากถึง สามร้อยยี่สิบสอง ห้องนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะที่ได้ฝึกงานที่นี่ ก่อนอื่นเลยนะคะ จะขอแบ่งงานใน part ของ Front Office เนี่ยเป็นสอง สองแบบแล้วกัน ก็คือเราจะมีเป็นงานหน้าบ้านกับงานหลังบ้านนะคะ งานหน้าบ้านเราก็จะคอย support พี่ๆอยู่หน้าบ้าน เช่น มีแขกมาเช็คอินเช็คเอาท์ มีแขกมาถามนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะคอย support พี่ๆเขาอยู่หน้าบ้าน ในส่วนของงานหลังบ้านนะคะ เราก็จะทำเป็นพวกเอกสารต่างๆ เตรียมใบ register เช็คอินอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้ด้วย อันนี้จะเป็นโปรโมชั่นต่างๆ แล้วก็ด้านหลัง ก็จะมีเป็น mini map ของโรงแรม อันนี้คือสิ่งที่ front ควรจะต้องรู้ แล้วก็เราจะต้องอธิบาย map อันนี้ให้กับแขก ทุกครั้งที่แขกมาเช็คอินนะคะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราจะไป insert ให้ดูกัน หัวข้อถัดมาที่อยากจะพูดถึงนะคะ ก็เป็นปัญหาและอุปสรรคต่างๆในการฝึกงานในโรงแรมนะคะ ปัญหาที่พบบ่อยส่วนมากก็จะเป็นแขกไม่พอใจเนื่องจากไม่ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ ซึ่งในการแก้ไขปัญหาเราก็ต้องรับฟังแขก เราก็ต้องอธิบายให้แขกเข้าใจว่าทำไมมันถึงไม่ได้ ยกตัวอย่างที่เคยเจอมากับตัวเองนะคะ ก็เช่นแขกเขา request มาว่าอยากได้ห้องตรงนี้นะ แต่ว่าในช่วง period นั้นๆนะคะเอ่อ occupancy อะสูงมาก จึงทำให้ไม่สามารถเอ่อมีห้องห้องนั้นน่ะว่างให้สำหรับแขกคนนี้ได้ ซึ่งเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องอธิบายให้แขกเข้าใจว่าเหตุผลมันเป็นอย่างนี้นะคะ เราจะต้องขออภัยด้วยจริงๆ หรือเราก็เสนออัปเกรดห้องเป็นห้องอื่นให้แทน อาจจะเป็นห้อง room type ที่ดีกว่าแขกที่แขกจองมา ก็แล้วเราก็ต้องพยายามเข้าใจทำให้แขกใจเย็นลงให้ได้ เราจะไม่เราจะไม่ใช้คำพูดที่ไม่ดีกับแขกนะคะ เราจะต้องใช้คำพูดที่นอบน้อมอ่อนหวานทำให้แขกใจเย็นลงให้ได้ ก็ทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ เราก็สามารถ handle ได้แล้วก็ผ่านมันผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ สิ่งที่จะอยากบอกกับน้องๆในสาขานะคะ ก็อยากจะบอกว่าการฝึกงานเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีให้กับเรานะ ให้เราอะได้เตรียมพร้อมกับสถานการณ์จริงเอ่อ ทำให้เราได้รู้ว่าการทำงานจริงๆอะมันเป็นยังไง สิ่งที่สำคัญเลยก็คืออยากให้น้องๆเปิดใจพร้อมเรียนรู้กับสิ่งใหม่ ๆ ก็อาจจะกดดันในช่วงแรก แต่ก็ขอให้เปิดใจแล้วก็มองว่า เอ่อเป็นประสบการณ์ที่ดี มันจะทำให้เราโตขึ้น การทำงานโดยเฉพาะการทำงานในโรงแรมอะค่ะ เราจะได้พัฒนาในหลาย ๆ ด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านภาษา เอ่อการบริการ การทำงานเป็นทีม การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า skill เหล่านี้เราจะได้เพิ่มขึ้นมากอย่างแน่นอน แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะให้น้องๆเปิดใจแล้วก็เอ่อมองว่าโอโอกาสในการฝึกงานตรงเนี้ยจะทำให้เราพัฒนาตัวเองให้เต็มที่เรียนรู้ให้ได้มากที่สุด แล้วก็ขอให้เตรียมพร้อมเตรียมตัวเตรียมใจให้ดี การฝึกงานเป็นประสบการณ์ที่มีค่าที่สุดสำหรับนักศึกษาอย่างเราค่ะ